สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ข่อยพาลูกข่อยมาหาเลาะป่ามึงลูกข่อย บักตัวแสบ หาคนก้อนหินอีกแล้ว ระวังอันไหน ย่างให้ดีเด้อล่ะอ่ะนะนะนะเห็นบ่จะเบิ่ง หยิบเอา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 ไปใส่เอางึกงักงึกงักเอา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 ได้แล้วไปโยนทางไหนน้อไปแล้วไปแล้ว พุ่นโยนแล้ว มาคักเอาก้อนหินนี่ เอาไปโยนถือขาตะของซะเด้อล่ะเอาโยนอ่า อยู่ซื้อเป็นดอกค่ะลูกข่อย หมดวันแล้วพามาปลาก็โอ้ยใครในดอกทีมันกว้าง อันนี้ก็ปลาของรัฐบาลคือเก่าเด้อค่ะเด้อข่อยพาลูกข่อยมา หาเลาะ พุ่นเอิ้นพีมาแล้ว พีบ่มาก็ไปตามหากันคือเก่าแล้วนี่ อันนี้ดอกสีเหลืองอันจักกระดอกหยังดอกเด้อค่ะเด้อ งามงามจะเบิ่ง งามคักงามแน่พูนไปอีกแล้วลูกข่อย ไวคัก หายแวบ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 ย่างกันเร็ว ปลาของหกจั่งสี่ลูกข่อยหายเขาปลาเราหายากเลยค่ะเด้อ ข่อยนี่ต้องตาไว้ไว้เด้ บ่แม่นปากไว้อย่างเดียวเด้อตาข่อยต้องไว้พร้อมเด้อแนมไม่ตัวน้อยๆผู้เดียวนี่ คนผีบ่เท่าใดย่าน ย่านอันหมองหกแต่คนน้อยนี่หมุนหมุนไปทั่ว มาแล้วซอกแซกซอกแซกแล้วเอิ้นพี่แล้ว เพียเขาอยู่เพียเพียเพียมาทำไม ไปหยังอัน โอ้ยเนาะ ออกมาแล้ว เรียนแล้ว มาแล้วตรงนี้อีก พุ่นน่ะเจ้าว่าอยู่ซื้อบ่หยุดบ่เซาจักเที่ย หมุนไปพุ่นละท้องดงท้องป่าพุ่นไปแล้วแล่นไปแล้วข่อยบ่ทันเลย ไว้คักไว้แน่มื้อนี้ท้องฟ้าอากาศดีดีสดใสดีครับ สีฟ้าอำลามเลยแต่ท้องฟ้า พุ่นพี่ตามมาหาแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่คนเขามาติดตามมากดกระดิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ข่อยมีเวลาข่อยก็สิเข้าไปตามบ้านเพื่อนๆเด้อค่ะเด้ออย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งว่าข่อยเด้อ ข่อยเข้าไปทุก บ้านทุกเพื่อนทุกคนล่ะค่ะ ฝากกดติดตาม ช่อง Simon NL channel นะเด้อค่ะเด้อเป็นหมู่กันเป็นกำลังใจให้กันต่อไปสู้ๆเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปช่อง Simon NL channel เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย